น้ำสต๊อกเด็กหอมกรุ่นนะคะก็จะมีตั้งสีเขียวคือผักนะคะเนาะสีฟ้านะคะคือรสปลานะคะสีเหลืองนะคะคือรสไก่นะคะแล้วก็สีน้ำตาลนะคะเนาะอันนี้ก็คือจะเป็นรสหมูนั่นเองค่ะคุณแม่คะมีสี่รสชาติปราศจากสารก่อภูมิแพ้ทั้งแปดชนิดนะคะคุณแม่คะ gluten free ไม่มีผงชูรสไม่มีน้ำตาลไม่มีเกลือนะคะไม่ใส่วัตถุกันสีไม่แต่งกลิ่นนะคะแล้วก็ไม่แต่งสีให้คุณแม่มั่นใจปลอดภัยนะคะว่าได้ใช้นะคะน้ำสต๊อกเด็กหอมกรุ่นนะคะประกอบอาหารให้ลูกทานนะคะให้ลูกกินอิ่มอร่อยปลอดภัยสบายใจค่ะคุณแม่คะแต่ละรสนั้นนะคะเนาะเขามีความจึ้งปังนะคะพิเศษอย่างไรบ้างอย่างน้ำสต๊อกเด็กหอมกรุ่นนะคะอันนี้คือจะเป็นรสหมูเขาจะใช้ในส่วนของสันหลังที่มันติดเนื้อของหมูนะคะคุณแม่คะมาเคี่ยวนานกว่าหกชั่วโมงนะคะคุณแม่คะจะได้รสชาติที่หอมหวานเป็นเอกลักษณ์นะคะของหอมกรุ่นยังมีคุณประโยชน์จากผักกว่าห้าชนิดคุณแม่ไม่ว่าจะเป็นไชเท้าหัวหอมกะหล่ำแครอทข้าวโพดอู้นะคะมีความจึ้งปังนะคะเนาะน้ำสต๊อกหอมกรุ่นรสหมูนะคะต่อไปก็คือจะเป็นน้ำสต๊อกนะคะหอมกรุ่นนะคะรสไก่รสไก่ก็คือสีเหลืองแบบนี้เลยค่ะคุณแม่คะไก่เนี่ยนะคะเอาไก่ตั้งทั้งตัวมาเลยค่ะไก่ทั้งตัวนะคะเคี่ยวนานกว่าหกชั่วโมงนะคะได้น้ำสต๊อกหอมกรุ่นหอมหวานนะคะที่เป็นเอกลักษณ์นะคะของน้ำสต๊อกหอมกรุ่นเขาแหละแล้วก็คุณประโยชน์จากผักนะคะสี่ชนิดคุณประโยชน์จากผักของเขาคือได้แก่ไชเท้าแครอทมะม่วงนะคะมันฝรั่งข้าวโพดนะคะคือจะต้องบอกเลยว่าได้ทั้งคุณประโยชน์นะคะเนาะจากเนื้อสัตว์แล้วก็ผักที่เขาใส่ลงไปแล้วก็ยังไม่พอค่ะก็ยังจะมีรสผักนะคะถ้าเป็นสีเขียวนะคะเนาะก็จะเป็นรสผักผักเนี่ยค่ะเขาจะเอามาผัดก่อนแล้วก็ต้มนะคะเคี่ยวนานกว่า หกถึงแปด ชั่วโมงได้น้ำสต๊อกนะคะหอมกรุ่นนะคะที่หอมหวานนะคะเนาะเอกลักษณ์ของเขานะคะพร้อมคุณประโยชน์จากผักเจ็ดชนิดได้แก่ผักกาดขาวคุณแม่หัวหอมนะคะกะหล่ำปีมะเขือเทศแครอทมันฝรั่งแล้วก็ต้นหอมญี่ปุ่นนะคะเนาะได้ทั้งวิตามินแล้วก็แร่ธาตุจะต้องบอกเลยว่าลูกบ้านไหนนะคะไม่ยอมกินผักไม่ยอมกินผักไม่ยอมกินผักอุ้ยคุณขาน้ำสต๊อกเด็กหอมกรุ่นนะคะมีผักมาให้แล้วมีไฟเบอร์ไฟใจอู้หูกินแล้วนะคะช่วยกระตุ้นการขับถ่ายลูกได้ดีจึงปังแร่ธาตุวิตามินมาเต็มนะคะและสุดท้ายนะคะก็คือเป็นรส ปลานั่นเองนะคะเนาะปลานะคะเขาก็จะใช้เป็นปลาน้ำจืดนะคะตัวใหญ่เนื้อแน่นอุดมไปด้วยโอเมก้าสามบำรุงสมองคุณแม่นะคะเคี่ยวนาน หกถึงแปด ชั่วโมงได้น้ำสต๊อกนะคะหอมกรุ่นที่นะคะที่หอมหวานนะคะและคุณประโยชน์จากผักนะคะไม่ว่าจะเป็นแครอทมะเขือเทศหัวหอมแล้วก็ซาลารี่นะคะเนาะจะต้องบอกเลยว่าน้ำสต๊อกเด็กหอมกรุ่นไม่ว่าจะรสชาติไหนนะคะคุณประโยชน์ครบถ้วนจึงปังเคี่ยวนานกว่าหกชั่วโมงแล้วก็เก็บนะคะในส่วนของสารอาหารนะคะคุณค่านะคะไว้ freeze มาคุณแม่จะได้รับมานะคะก็คือเขาจะมาเป็นแบบ freeze แข็งปักๆนำขนส่งโดยรถขนส่งนะคะเก็บความเย็นนะคะมาถึงบ้านคุณแม่นะคะก็จะ freeze แข็งปักคุณแม่เอาไปเก็บแช่ตู้เย็น